สวัสดีครับต้อนรับสู่ทุกทิศทั่วไทยครับหลากหลายเรื่องราวรอบเมืองไทยที่ไม่ไกลจากตัวคุณครับบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นกับผมสตคุณดำเกลี้ยงครับเช่นเคยครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่ทุกทิศทั่วไทยนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ครับ ตามชาวบ้านห้วยลึกตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ออกไปหากล้วยป่าหรือชาวบ้านเรียกว่ากล้วยแค่นำมาทำอาหารพื้นบ้านตามแบบฉบับชาวเหนือด้วยการยำครับ จากนั้นไปดูอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าของชาวบ้านเผ่าสวยหรือเผ่ากุยอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษด้วยการนำเอกลักษณ์การแต่งกายเฉพาะถิ่นมาตัดเย็บเสื้อผ้าสร้างความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างดีครับ ลงใต้ครับบรรยากาศการซื้อขายสินค้าของชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เตรียมเข้าสู่เทศกาลฮารีรายอเป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะทองรูปพรรณและเสื้อผ้าขายดีเป็นพิเศษครับ เอาละครับเริ่มรายการวันนี้ไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับช่วงนี้ครับใกล้สู่เทศกาลฮารีรายอหรือว่าสิ้นสุดเทศกาลออกศีล ละศีลอดนะครับตอนนี้เรียกว่าบรรยากาศการค้าการขายนั้นคึกคักครับหลายจังหวัดนั้นโดยเฉพาะสินค้าที่ขายดีเสื้อผ้าแล้วก็ทองคำครับไปชมครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศการซื้อขายทองรูปพรรณตามร้านทองหลายแห่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไปอย่างคึกคักนะครับโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสครับชาวมุสลิมต่างออกไปเลือกซื้อทองรูปพรรณเพื่อเตรียมประดับในเทศกาลสิ้นสุดการถือศีลอดหรือฮารีรายอนะครับซึ่งจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ส่วนที่จังหวัดยะลาครับบริเวณถนนศรีเมืองริมแม่น้ำปัตตานีย่านชุมชนตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลาบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็จัดคาราวานขายสินค้ามุสลิมเพื่อรองรับการจับจ่ายในการใช้ในวันตรุษอีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งสี่สามห้า หรือฮารีปอซอของชาวมุสลิมซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกันครับสินค้าส่วนใหญ่ที่ขายดีก็เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายชุดปากีผ้าพันคอเสื้อคลุมแบบผู้ชายนะครับที่ใช้ในการประกอบศาสนกิจหมวกกาปิเยาะรวมทั้ง วี ซี ดี การอ่านคัมภีร์อัลกุรอานการบรรยายธรรมนี่ถือว่าขายดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับ ครับก็หลายๆจังหวัดนะครับก็มีการจัดคาราวานสินค้าอย่างที่เทศบาลนครยะลาก็มีการจัดคาราวานสินค้าสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมไม่เฉพาะสำหรับชาวยะลาในเขตตัวเมืองเท่านั้นนะครับที่เดินทางมาซื้อของชาวจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงจากปัตตานีก็ดีนราธิวาสก็มีก็เดินทางมาซื้อของด้วยทำให้บรรยากาศการซื้อขายในช่วงนี้เลยคึกคักเป็นพิเศษครับสำหรับการจับจ่ายใกล้การสิ้นสุดถือศีลอดเริ่มต้นแห่งเทศกาลฮารีรายอนั่นเองครับเอาละครับยังอยู่กันที่ภาคใต้ครับพาผู้ชมครับไปที่จังหวัดตรังครับไปดูผลที่ได้ครับจากการปล่อยลูกกุ้งลงในแม่น้ำตรังครับตอนนี้ผ่านมาแล้วหลายปีครับชาวบ้านเริ่มมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้จากการจับกุ้งครับไปชมครับ คุณผู้ชมครับที่เป็นส่วนหนึ่งของกุ้งแม่น้ำนะครับที่ชาวบ้านในตำบลควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรังจับได้จากแม่น้ำตรังนะครับชาวบ้านบอกอย่างนี้ครับว่าช่วงนี้มีกุ้งแม่น้ำเนี่ยชุกชุมตลอดสายของแม่น้ำนะครับตั้งแต่อำเภอห้วยยอดผ่านอำเภอเมืองไปจนถึงอำเภอกันตังระยะทางกว่าห้าสิบกิโลเมตรโดยเฉพาะที่ตำบลควนธานีอำเภอกันตังครับแต่ละวันคุณผู้ชมครับชาวบ้านเนี่ยออกวางลอบกุ้งครับได้กุ้งแม่น้ำตั้งแต่สามถึงสิบกิโลกรัมนะครับนี่แหละครับตัวใหญ่ด้วยนะครับขายกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาททำให้บางคนเนี่ยมีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย บาทถึง สี่พัน บาทเลยทีเดียวครับส่วนวิธีการวางลอบก็จะเลือกใช้ลอบที่ตาห่างนะครับทำให้ได้กุ้งตัวใหญ่ส่วนกุ้งตัวเล็กก็หลุดรอดไปแล้วก็ไม่จับกุ้งที่มีไข่เต็มท้องไปขายเพราะว่าต้องการอนุรักษ์กุ้งแม่น้ำด้วยนะครับตอนนี้นะครับกุ้งแม่น้ำตรังเนี่ยชาวบ้านบอกว่าสามารถหากินได้อย่างยั่งยืนนะครับชาวบ้านบางคนหาก ไม่ก็บอกว่าหากหากุ้งไม่ทันความต้องการกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าลูกค้านั้นสั่งกันเยอะมากครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ตอนนี้ จับได้เฉลี่ยแล้วประมาณวันละโลกว่าๆ แต่ ยอดขายก็มีออเดอร์มากขึ้น แต่ก็หาได้ได้ไม่ตามออเดอร์ <laughs> ใน ราคาก็ เป็นราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบแล้ว
ชุกชุมกว่าเดิมไหมคะ
ก็ทุกถึงกว่าเดิม
คนหาเพิ่มไหมเยอะไหม
คนหาก็เยอะเลยตอนนี้
เจ้าที่ประมงบอกว่าหลังจากที่สำนักงานประมงจังหวัดตรังปล่อยพันธุ์ลูกกุ้งลงสู่แม่น้ำตรังอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับทำให้ตอนนี้เนี่ยปริมาณกุ้งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยหันมาทำอาชีพจับกุ้งแม่น้ำขายกันมากขึ้นนะครับโดยไม่ใช้เครื่องมือทำประมงผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ใช้ยาเบื่อด้วยนะครับขณะนี้ทางประมงเนี่ยได้ติดป้ายประกาศหวงห้ามวางยาเบื่อไว้ริมตลิ่งเพื่อให้ชาวบ้านมองเห็นอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้ชาวบ้านคนใดที่จับกุ้งแม่น้ำนะครับที่มีไข่แก่ ก็จะนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ประมงเพื่อนำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อไปด้วยครับนี่ถือว่าเป็นวิถีชีวิตการทำมาหากินอย่างยั่งยืนของชาวบ้านตลอดริมแม่น้ำตรังนั่นเองครับเอาละครับยังอยู่กันที่จังหวัดตรังครับมาที่อำเภอเมืองครับเมื่อสักครู่นี้ไปที่แม่น้ำตรังไปดูความสวยงามของกล้วยไม้ป่าซึ่งขณะนี้กำลังเบ่งบานสวยงามเลยทีเดียวครับไปชมครับ นี่คุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะของกล้วยไม้ป่านะครับหรือชาวบ้านเรียกว่าดอกว่านเพชรหึงหรือว่านหางช้างนะครับกำลังออกดอกบานสะพรั่งครับที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับและจะมีให้เห็นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับว่านเพชรหึงหรือว่าว่านหางช้างนะครับมีลักษณะลำต้นที่ยาวแล้วก็มีใบติดอยู่ที่ปลายมีใบติดอยู่ที่ปลายหลายคล้ายๆกับหางของช้างที่ชี้ขึ้นด้านบนนะครับ เจ้าหน้าที่บอกอย่างนี้ครับว่าว่านหางช้างเป็นกล้วยไม้ป่าที่มีขนาดใหญ่ประเภทแตกกอที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับส่วนดอกก็จะมีทั้งชนิดช่อตั้งและช่อห้อยถ้าต้นมีความสมบูรณ์ก็จะมีช่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ช่อครับคุณสาวิตรีศรีหมอกนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรบอกว่าทางศูนย์เนี่ยได้เตรียมบริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับดอกว่านหางช้างและกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆเช่นเขากวางอ่อนรองเท้านารีและอีกมากมายครับที่สามารถให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้าชมได้ครับ ที่สนใจหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับก็สามารถไปเที่ยวไปชมความงามของดอกกล้วยไม้ป่าเหล่านี้กันได้นะครับโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนสาธิตนะครับเพื่อแสดงพันธุ์พืชเพื่อศึกษาถึงวิธีการขยายพันธุ์วิธีการเพาะเนื้อเยื่อของกล้วยไม้ป่านะครับที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรอยู่ที่ตำบลโคกหล่อครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังไปได้นะครับ วันธรรมดาก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์วันหยุดราชการนั้นรู้สึกว่าจะยังไม่เปิดให้บริการนะครับต้องติดต่อไปเป็นหมู่คณะนะครับเจ้าที่จึงจะเปิดบริการให้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับเอาละครับยังอยู่กันที่ภาคใต้คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผลไม้ในพื้นที่ภาคใต้ครับให้ผลผลิตเรียกได้ว่าเกิดภาวะที่เกือบเกือบเรียกได้ว่าล้นตลาดก็ว่าได้ครับโดยเฉพาะผลไม้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหลายคนครับจึงใช้วิธีนำผลไม้เลยครับบรรทุกใส่รถกระบะไปขายกับประชาชนในพื้นที่ในราคาถูกครับ คุณผู้ชมครับประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานี่แหละครับต่างไปเลือกซื้อผลไม้กินกันถึงที่ชิมกันตรงนั้นเลยแหละครับที่ตลาดนัดรถไฟครับซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีและยะลาครับนำผลไม้ จากหลายพื้นที่นะครับในพื้นที่ยะลาปัตตานีเนี่ยบรรจุรถกระบะบรรทุกนะครับรถกระบะมาจอดขายไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดทุเรียนลองกองเนื่องจากตอนนี้ผลไม้หลายชนิดกำลังประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดจึงมีราคาถูกนะครับโดยเฉพาะมังคุดกิโลกรัมละสิบบาทครับขณะที่ตลาดทั่วไปก็ขายอยู่ที่สิบห้าบาทส่วนทุเรียนครับมีสองชนิดคือทุเรียนพื้นเมืองหรือทุเรียนบ้านนะครับลูกกลมๆเล็กๆเนี่ยกิโลกรัมละสิบห้าบาททุเรียนพันก้านยาวกระดุมทองชะนีกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทส่วนทุเรียนหมอนทองกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวครับ ครับพ่อค้าที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีคนหนึ่งนะครับบอกอย่างนี้ครับว่านำทุเรียนและมังคุดเนี่ยมาขายที่ตลาดรถไฟคุณผู้ชมครับปรากฏนำมาประมาณหนึ่งตันครับปรากฏว่าขายดีขายเกลี้ยงครับแล้วก็บอกว่านอกจากผู้ซื้อเนี่ยได้รับได้รับประทานผลไม้สดๆจากสวนจากผู้ซื้อจากเจ้าของสวนแล้วนะครับราคาก็หนังย่อมเยาแล้วก็ถูกกว่าตามตลาดทั่วไปด้วยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือชาวสวนในส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ผู้ซื้อเองก็ได้ซื้อผลไม้ในราคาที่ถูกด้วยครับเอาละครับพาคุณผู้ชมครับลงใต้กันไปหลายจังหวัดครับขึ้นเหนือบ้างครับไปที่อำเภอเมืองครับจังหวัดอุตรดิตถ์ตำบลบ้านด่านนาขามครับวันนี้พาไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านครับในการออกไปหากล้วยป่าครับชาวบ้านเรียกกล้วยป่าชนิดนี้ว่ากล้วยแค่ครับกล้วยแค่นั้นมีวิธีการทำอาหารพื้นเมืองที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะยำกล้วยแค่ครับติดตามครับกับคุณปิยชาติคงถิ่นในช่วงทุกทิศวิถีครับ
วันนี้ชาวบ้านห้วยลึกตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์พาผมเดินขึ้นเขาหลายกิโลเมตรครับเพื่อมาเก็บกล้วยแค่หรือว่ากล้วยป่าที่ขึ้นอยู่ตามสวนผลไม้ของชาวบ้านที่นี่ครับ
ครับ
ที่เราจะไปหาในกล้วยป่านี่เขาเรียกกล้วยอะไรนะฮะ
กล้วยแค่ครับ
กล้วยแค่
เออ ขึ้นเมืองเขาเหี่ยของกล้วยแค่คนคนไทยเขาเหี่ยว่าจะได้เหมือนนะ
<laughs> ก็คือที่นี่มีเยอะเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับเยอะเลยครับ
เราต้องเลือกลูกแบบไหนฮะเนี่ย
ลูกเล็กๆลูกอ่อนๆครับ
แต่อันนี้ก็กินได้เหมือนกัน
ครับ
แต่กินสุกใช่ไหมฮะ
ครับหนึ่งชุก อ่าฮะ อืม
อืมแล้วกินยังไงมันนะเนี่ยกินเหมือนกล้วยทั่วไป
ครับ ปอก เม็ดมันเยอะนะฮะเม็ดดำๆฮะ
เขาจะมีเม็ด
ครับ
อันนี้ก็ลอย โดนแทะไปแล้ว
ครับ
นี่แหละครับกล้วยแค่แต่วันนี้เป็นกล้วยที่สุกแล้วนะครับ ก็สามารถ ทานสดได้เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเมล็ดเขาจะเยอะฮะกล้วยที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็คือกล้วยที่ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กล้วยแค่เป็นกล้วยที่มีขนาดเล็กและมีเมล็ดทั่วทั้งผลนะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่ไม่นิยมทานผลสุกครับแต่จะนำเอากล้วยที่อ่อนและไม่แก่เกินไปมาทำเป็นอาหารครับ
ผมตัดได้แล้ว
ตัดได้เลย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกล้วยแค่นะครับที่ลูกพอเหมาะพอดีนะครับไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับที่ชาวบ้านห้วยลึกตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพาผมออกมาหาตามภูเขานะครับซึ่งที่นี่มีค่อนข้างมากนะครับเพื่อที่จะนำไปทำเป็นเมนูยำกล้วยแค่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะอร่อยสักขนาดไหนครับ หลังจากได้กล้วยมาแล้วก็ต้องนำมาล้างให้สะอาดครับ คุณป้าครับหลังจากที่เราได้กล้วยแค่มาแล้วเนี่ยเราต้องมาทำอะไรบ้าง
เอาเอามาตัดเจ๊ะเขาก็ตัดเอาตรงหัวมุมหัวดำๆเนี่ยมันออกก่อนหัวจุกมันนี่นะ อ่าแล้วก็เขาก็ตัดตรงนี้ตรงเคียมนี่เขาก็เอามาล่าง ล่างเขายางมันออกแล้วก็เขาก็เอาไปต้ม
หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วก็นำไปต้มให้สุกครับ ก่อนจะนำมาแช่น้ำแล้วก็บีบ เพื่อให้แตกตัวจากกันและไม่มีรสฝาดครับ
คั้นก่อนคั้น คั้นให้มันแตก มันฝาด มันไม่อร่อย
คือน้ำล้างน้ำด้วยมันจะได้จืดใช่ไหม
ค่ะ มันจะสีมันจะอย่างเงี้ยมันน่าทาน
จากนั้นก็เริ่มเตรียมเครื่องยำนำพริกแห้งไปย่างไฟแล้วก็นำมาโขลกกับข่ากระเทียม แล้วก็ตามด้วยกล้วยแค่ที่เตรียมไว้แล้วครับ
แล้วก็เอามาโขก เอามาโขกให้มันเข้ากันแล้วก็แล้วก็เอาไปผัด
อืม
เอาไปผัดแล้วก็ปรุงรส
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้อง
ต้องโขกก่อน
เอามาโขลกเข้ากับ
จ้ะ เข้ากันให้มันอ่าให้มันเข้ากันก่อน
น้ำพริกก่อน ชาวบ้านที่นี่บอกว่าอาหารส่วนใหญ่ที่เป็นเมนูยำก็มักจะนำไปผัดก่อนนะครับเช่นเดียวกับยำกล้วยแค่ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้มีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมขึ้นครับ สามารถรับประทานได้แล้วนะครับ หลังจากผัดจนได้ที่แล้วก็โรยหน้าด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็หนังหมูทอด แค่นี้ก็ได้ยำกล้วยแค่แล้วล่ะครับ แล้วทำไมเราถึงชอบ รับประทานเนี่ยฮะ
มันเป็นอาหารพื้นบ้านเรา ประเพณีนี่เขากินอย่างนี้ เราจะเอาเอาดิบๆเนี่ยจิ้มปลาร้าหล่นปลาร้านั่นนะปลาร้าบองเจียวบองก็ได้ ประเพณีเขากินอย่างนี้ประเพณีเนี้ยบ้านเนี้ย
แล้วเป็นไงบ้างฮะอาหารแบบนี้มันถูกใจเรายังไง
มันแบบเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอ่ะ เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันขึ้นมันธรรมชาติของมัน เขานิยมกินกันแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนาะไม่ได้พ่นยาทำอะไรมัน มันก็อร่อยดี <laughs> เขากินมาแต่สมัยป้าเป็นเด็กๆอะป้าป้า โตขึ้นมาป้าก็กินแล้วเนี่ย เขาก็เอามายำให้กินแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับยำกล้วยแค่นะครับหรือว่ายำกล้วยป่านะครับที่หลังจากเราขึ้นเขาไปเก็บนะครับตามสวนผลไม้นะครับแล้วก็จะต้องนำมายำแบบนี้แหละครับแล้วก็ไปผัด ก่อนจะโรยหน้าด้วยแคบหมูนะครับแบบนี้ครับแล้วก็มีพริกทอดนะครับกินกับ ใบมะกรูดแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะครับที่นิยมรับประทาน ซึ่งชาวบ้านที่นี่บอกว่าไม่นิยมรับประทานกล้วยสุกนะครับเพราะว่าเขามีเม็ดเยอะครับแต่ถ้าเป็น กล้วยที่ยังอ่อนๆไม่แก่เกินไปนะครับก็นำมายำแบบนี้จะอร่อยมากครับ
ครับกล้วยป่าหรือว่ากล้วยแค่นะครับบางพื้นที่นั้นก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับบางพื้นที่เรียกว่ากล้วยเถื่อนบ้างนะครับบางพื้นที่ก็บอกกล้วยลิงหรือว่ากล้วยมนนอกจากนำผลอ่อนๆมาทำยำตามแบบฉบับของเมนูพื้นบ้านของชาวเหนือแล้วนะครับบางพื้นที่อย่างเช่นทางภาคใต้นิยมนำแกนกล้วยป่าหรือว่าหยวกกล้วยของกล้วยเถื่อนนี่แหละครับมาแกงกับเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ก็จะได้รสชาติตามแบบฉบับอาหารพื้นเมืองทางภาคใต้ไปอีกอย่างหนึ่งจากกล้วยแค่หรือว่ากล้วยป่าหรือว่ากล้วยเถื่อนแล้วแต่พื้นที่จะเรียกกันนะครับเอาละครับส่วนทุกทิศอาชีพวันนี้ครับพาไปดู อาชีพของชาวกุยครับหรือว่าชาวชาวเผ่าส่วยที่อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับนำเอกลักษณ์การแต่งกายเฉพาะถิ่นครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มาทอผ้าครับสะท้อนถึงความเป็นชาวชาวเผ่ากุย หรือว่าชาวเผ่าส่วยนะครับโดยเสื้อผ้าที่ตัดนั้นได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างดีและก็สร้างรายได้ดีด้วยไปชมครับ
สมาชิกกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านสวัสดี ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ เร่งทอและตัดเย็บเสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์และลวดลายประจำถิ่นของชาวเผ่าส่วย หรือกุยบ้านสวัสดี เพื่อให้ทันกับออเดอร์ลูกค้า และอีกส่วนเตรียมนำไปจัดแสดงและจำหน่ายตามงานเทศกาลในต่างจังหวัด การรวมกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าของชุมชนชาวส่วยแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยสมาชิกในกลุ่มได้เข้าอบรมและฝึกทักษะจากศูนย์ฝึกอาชีพประจำจังหวัด จนเกิดความชำนาญ และได้เริ่มผลิตเสื้อโดยนำเอาวิธีการแต่งกายประจำถิ่นมาเป็นจุดขาย ส่วนวัตถุดิบที่ใช้ส่วนใหญ่จะรับซื้อจากสมาชิกในกลุ่ม โดยเฉพาะผ้าไหมย้อมมะเกลือ ซึ่งจะใช้เป็นผ้ายืนในการทอ จะรับซื้อในราคาเมตรละ แปดร้อย บาท
ช่วงแรกจะทำ เป็นอาหารเป็นขนมเป็นน้ำพริก นะคะพอดีต่อมาก็ทางด้านเศรษฐกิจมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย พอพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็ได้มาอบรม ตัดเย็บเสื้อผ้า ได้รับงบประมาณจาก ศูนย์อาชีพฝึกฝึกอาชีพสตรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ของจังหวัดศรีสะเกษได้ให้งบประมาณมาได้อบรม หลักสูตร หนึ่งร้อยสิบวัน ก็ได้เป็นทุน แล้วก็ มีจากสมาชิกก็ได้ตัดเย็บเสื้อผ้า ก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะ
การตัดเย็บเสื้อผ้าที่เน้นทำมือเป็นหลัก นอกจากจะเน้นความประณีตสวยงามแล้ว ในการปักเย็บลวดลายและแต่งแต้มสีสันลงไปในผืนผ้า ล้วนมีความหมายทั้งสิ้น โดยสีแดงเป็นสีประจำเผ่าสวย สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร สีขาวหมายถึงสีของศาสนาพุทธ สีเหลืองคือสีแห่งความสมัครสมานสามัคคี และสีชมพูคือสีแห่งความอ่อนโยนของเผ่าสวย ทุกสีจะขาดไม่ได้ในการปักทอเสื้อประจำของชุมชนชาวสวยแห่งนี้
ทางท้องถิ่นของเรานะครับก็ส่งเสริมในการที่จะมีกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับที่อยู่โดยยึดหลักของการเอาวัตถุดิบ แล้วก็เอารากเหง้าของวัฒนธรรมของเราเนี่ยยกขึ้นมาแล้วเราเราก็ได้พยายามที่จะส่งเสริมอาชีพ ต่างๆและโดยเฉพาะชุดสวยเนี่ยเราเราก็ยังมีการทอเสื่อทอผ้าแล้วเราก็ยังมีอุดหนุนงบประมาณในส่วนหนึ่งนะครับในการไปช่วย และส่งเสริมให้เราได้พัฒนาฝีมือกันขึ้นครับ แล้วก็ยังรณรงค์ให้พี่น้องเราในเผ่าสวยของเราเนี่ยได้ใส่ชุดสวยกันนะครับในวันสำคัญสำคัญและในการไปธุระปะปังและเป็นการประชาสัมพันธ์อีกวิธีหนึ่งครับ
เป็นอยู่อย่างไทย
ปัจจุบันเสื้อทอมือที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของชาวเผ่าสวยกำลังได้รับความนิยมจากลูกค้า โดยเฉพาะหน่วยงานราชการในพื้นที่ โดยราคาซื้อขายหากเป็นผ้าด้ายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่หากเป็นผ้าไหมราคาจะสูงถึงตัวละ สองพันห้าร้อย บาท ทำให้ในแต่ละเดือนกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านสวัสดี มีรายได้จากการจำหน่ายเฉลี่ยเดือนละ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท
ในวิถีชุมชนบนหนทางอย่างไทย ความเป็นอยู่แบบสบายที่เรียบง่ายและพอเพียง หาอยู่หากินในพื้นถิ่นเพื่อหล่อเลี้ยง ไม่ต้อง
ครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือการปักเย็บลวดลายของเสื้อผ้าที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าการปักเย็บลวดลายแล้วก็สีสันต่างๆคุณผู้ชมครับสำหรับเสื้อผ้าของที่นี่เนี่ยมีความหมายทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะสีแดงครับบอกว่าเป็นสีประจำเผ่าสวยสีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารสีขาวก็หมายถึงพระพุทธศาสนานะครับสีเหลืองคือสีแห่งความสมัครสมานสามัคคีและสีชมพูก็คือสีแห่งความอ่อนโยนของเผ่าสวยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นซื้อเสื้อผ้าของชาวเผ่าสวยหรือเผ่ากุยแล้วแต่ละสีนั้นล้วนมีความหมายความสำคัญทั้งสิ้นครับเอาละครับส่วนช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจรอบเมืองไทยให้ได้ไปเที่ยวกันบ้างครับติดตามในช่วงปฏิทินทั่วไทยครับ
งานเกษตรสีเขียวผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับอุปกรณ์จัดสวนระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบีกรุงเทพมหานคร เทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งน้ำเข็ก ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณลำน้ำเข็ก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เทศกาลเที่ยวหอยหินกินลำไยไหว้หลวงปู่ขาว ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณลานอเนกประสงค์ หมู่ที่ หก ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู เทศกาลขนมเค้กจังหวัดตรัง วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า อำเภอเมือง จังหวัดตรัง งานเทศกาลเงาะทุเรียนของดีศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณวิทยาลัยเทคนิคเกษตร และเทคโนโลยีศรีสะเกษ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ การแข่งขันพัทยามาราธอน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณถนนสายชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี
งานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวงามจังหวัดชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต และอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ งานเทศกาลล่องแก่งหินเพลิงจังหวัดปราจีนบุรี วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี งานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาจังหวัดสระแก้ว วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ณ อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว
ครับทั้งหมดนี้คือทุกทิศทั่วไทยประจำวันนี้ครับกับหลากหลายเรื่องราวรอบเมืองไทยที่ไม่ไกลจากตัวคุณครับเช่นเคยครับช่องทางการสื่อสารของเราครับอีเมลทุกทิศ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แฟนเพจ Facebook ครับทุกทิศทั่วไทยไทย พี บี เอส คุณผู้ชมแนะนำรายการติชมรวมทั้งติดตามชมรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจ Facebook ได้ทุกวันเช่นเคยครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผมพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี ประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้ไปแอวเบิ้งและชมผสานผสมเรื่องราวน่าดู วิถีชุมชนคนสู้ เพื่อนำมาบอกให้โลกรู้ เป็นอยู่อย่างไทย ในวิถีชุม